สวัสดีครับมื้อนี้ปูกับหลานน้อยวันที่ 13 กรกฎาคม 2560 ครับ มาอัปเดต การสร้างบ้านครับ มื้อนี้ รื้อโกดัง หลังจากที่ นิ่งอยู่เป็นเวลาโดนเติบครับ โกดังตัวนี้สร้างเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 7 มีนา <laughs> ลืม ลวง เป็นเมื่อวันที่ 7 มีนาครับเก็บของเก็บสิ่งเก็บของ จำได้ว่าเมื่อนั้นนะฝนตกครับ ฝนเกือบตกพอดีเฮ็ดแล้วปั๊บฝนตกเลย ครับก็มาเบิ่งว่ามันมีอีหยังแน่ที่เก็บไว้ในหัน
กำลัง บ่เก็บหมองนี้ไว้ก่อนค่ะเก็บ
อันนี้บักพร้าวมาจากบ้านสาวสกลมาจากบ้านของกวาง มาบักพร้าวอ่อนพร้าวน้ำหอม เมื่อยก็ปอกข้าวกินสบายครับ อันนี้ ฟ้าหนาออกเรียบร้อย4 เดือนนี้เนาะ มีนาเมษาพฤษภามิถุนา
4 เดือนนี้เนี่ย
กรกฎาเข้า5 เดือนแล้ว
อ๋อ มีนา มาหาเมษานี่เดือนหนึ่ง
เมษามหา
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎานี่4
พฤษภาเป็น2 เดือน
เดือน
4 เดือนพอดี
เจ้าไล่เดือนนะบ่ได้เจ้าต้องไล่
ต้องไล่มาถึง <laughs> อันนี้เป็นรถเข็น
อ่า
รถ กล้วยปิ้งของแม่ใบเตย ตอนนี้สงบนิ่งอยู่ <laughs> อยู่ในไตเครือใหม่ โอ้ เรื่องทางใต้หลังจากที่บ่เข้ามา ของหลายอย่างก็ต้องได้โพดนะครับ
โอ้หมดแล้ว
โพด เป็นรองเท้ารองหยัง ก็มีหลายอย่างที่ อันใดใส่ได้ก็ใส่อันใดใส่บ่ได้ก็ โพดครับ อันนี้เป็นตู้มีตู้สองหลัง อันนี้ ที่ เป็นเสื้อผ้าหรือเป็นอิหยังก็มาเก็บใส่กล่องไว้ครับ เรียงใส่ นี่ไว้10 ลังพอดี ตู้สองใบทั้งในตู้
ลังลอยติ
ลังละ100 กล่องอันนี้
ไทย
กล่องดำนี่ ใบใหญ่อยู่เลยเนาะ
นี่
ซื้อมาใบละ100มาเก็บของใส่ ก็จะไป แยกแยะว่า ของใส่ได้บ่ได้ เสื้อผ้าเก่าก็อาจจะเป็นการบริจาคแล้วครับ หาที่ลงบริจาค ตู้เสื้อผ้า มีหลังหนึ่ง แล้วก็มีในนี่ที่มี
เอามาแทน เอาแดกเอาตั้งนะ
โอ้ ตู้กับข้าว มีโตสุดขั้วสุดหยังก็หลาย เปียกฝนแน่ ใส่ได้แน่ใส่บ่ได้แน่ อันนี้เป็นตู้น้อยคงจะไปแล้วนะมั้งนี่ ขาสงสัยจะเปื่อยฝนนั่นล่ะ อันนี้เป็นตู้โชว์ตู้ว่างทีวี แม่นเสียผ้าอยู่ในนี่ก็มีบ่ได้เข้ามาเบิ่งจักเทื่อตั้งแต่มื้อเอาเข้ามา เป็นผ้าขนหนู เรียบร้อยแล้วล่ะ อันนี้ก็สิเอา รื้อถอนตัวนี้ที่เก็บตัวนี้เข้าไปในบ้านนะครับบัดนี้ เก็บนี่เข้าไปในบ้านก่อน อันนี้เป็นไม้เก่า เป็นไม้ ที่ม้างออกครับก็ไม้ดีๆครับไม้ปวกปจอซ้ำไม้ บ้านหลังเก่า หญ้าขึ้นเต็มครับ ในรอบ4 เดือน ต้นมะฮุ่งเบิดหน่วยแล้ว ก็คงสิเป็นหน้าที่มาเอาไปไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่น ไว้ถ้าไปต่อเติม
ย่อเขาไปติดปันนั่นเลยจะไปปวดสีเกลือ
ตัวนี้ นี่บ้านหลังใหม่ สร้างปุสร้างออบ มา ขนให้ขนย้ายให้ ใส่แห้งเพิ่นครับเพิ่นเฮ็ดให้ มาเดียวก็เฮ็ดเพลงครับ กำนันแย้มก็เฮ็ดเพลงแหน่ ลูกค้าก็รอ <laughs> งานเพลงก็ได้ส่งแหน่บ่ได้ส่งแหน่ ก็ใกล้จะลงโตแล้วครับ บักนาวต้นนี้บ่เป็นหมากจักเทื่อครับ เอามาปลูกไว้ตั้งแต่เป็นเบี้ยตอนเดียวนี้ท่วมหัวแล้ว
เป็นเบียร์คือเขา
ยังบ่ได้เป็นหมากจักคือเก่าว่าสิฟันถิ่มครับเมื่อกี้นี้ยายโตกับแพงคือเก่า เราบ่ให้ฟัน มันหกซื่อๆนะมันบ่เป็นหมาก โอ้โห คราวนี้ออกมันก็จะแปลนแล้ว แต่ว่าฝนตกจืนคักหลายครับว่าฝนที่บ่ตก มื้อนี้ยังนำลงมาอีกอยู่ฝนก็ได้ ตกดีหลาย บ้านนี้แท่น ตัวนี้ครับตัวเป็น โต๊ะเล็กสีทาสี แดงนี่ก็สิเอาไปว่างเข่าครับไปว่างถุงเข่า ไปว่างไว้ถุงเข่าพอเฮ็ดเก็บ ถุงเข่าไว้ ที่ต่อขาขึ้นก็เพราะว่า บางที่ห้าน้ำถือน้ำ จืดน้ำหึมมันก็สิบ่เข่าก็สิบ่เปียกว่าซั่น ใช้ตัวมวนเลยครับบัดนี้ มันเอา มันบ่น้อยครับนี่จากร้านหรอบ่
ครับมันก็ไม่ผู้อื่นเนาะ
เงินไม่เข้ามา มันบ่ทันได้เก็บเหมือนกัน
ครับอันนี้เอามาเลี้ยงไว้นี่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 8โอ้เหลือสองลังอยู่แต่
ร่างของเรา มันน่าจะใส่มัน
10ลังพอดี
ของเจ้าสองร่างเลยอ่ะ
ก็จังค่อยเฮาจังค่อยแยกแยะเอา
แม่นบ่
แม่นแม่จะพาใบเตย
เออพาไปเจอ มันมีหมองไว้อยู่แบบเอาไว้
มันเปียกบ่มันโม่บ่
โอ้โหบ่อยากไว้
เราเอาแก่เบิ่งกันนะ
บ่หมู่
โอ้อันนี้ของใบเตยล้วนๆปาดโธ่
ของใบเตยล้วนๆเลยนะ
เอ้า อันนี้เสือปูก็มีโอ้เสือพรตัวนี่
เดี๋ยวพอ
ของอันนี้ชุดของใบเตย
ตัวของใบเตย
โอ้เยี่ยมเลย แสดงว่าลังนี่มันเก็บของได้ดีมากเลย
ได้ดีแล้วเนาะ
แม่นบ่เปียกบ่หยังเลย
เยี่ยมเลย
ยกเว้นหนูเจาะ
นี่ดิ
จอบ่
เจาะของแม่มั้ง
โอ้ ของพ่อบ่
พ่ออะไร
ตาย
ดีเยี่ยมเลยยกเป็นหนูจอด
มัน <laughs> ยกเว้นหนูจอ <laughs> ไม่นโอ้จอค่ำอยู่นี่แล้วมาหาจอค่ำมันอยู่ซ้ายวะ <laughs> โอ้อันนี้
มันเข้ามากัดมึง
แม่นชุดนี้เครื่องสายไฟ พวกสาย
ยกเว้นหนูเจาะไปนะ
เป็นสายไล่สายเกี่ยวกับการทำงานตัวนี้
กันน้ำกันฝนไม่เจ้าบ่กัดหนู
โอ้อันนี้เป็นอุปกรณ์ อันนี้ถุงเล่นถุงหยังถุงกองเล่น ไฟสปอตไลท์
กล่องนี้น่าจะเป็นของหนู
โอ้ อันนี้เป็นชุดทำงาน
ได้น่าจะเป็นของหนู
สีเขียวนู่น
ของหนูเจาะ <laughs>
ของหนูหนูบ่จอเด้อจอแต่ของพ่อมันรู้เลยอันใดแพงมันจออันนั้นเด้
อันนี้ถือว่าเอาดิ
อันใดถือว่าเอาเด้
สายไฟ มาถือกันคักเลยกับสายไฟ อะใส่ได้เท่าที่ เอาเท่าที่สิใส่ได้
อันนี้ของมึงบ่
ของหนูแม่
เออเอา ถอยของไผของมัน
เออจังค่อยเลย เลี้ยงเก็บ
เอากระเคี่ยวออกไปมันก็
เขา
เปิดไม่ได้ของ
อันนี้ของพ่อ
อันนั้นของพ่อผุนสามลังเดี๋ยวของเจ้า
ว่า ว่าถ้าว่าข่อยหาบ่เห็นน่ะแหม
สองลังทั้ง
อันนี้ของ โอ้พี่เก่งขาสั่นก็อยู่พี่ นี่เสื้อเฮ็ดดีตินี่
จะเฮ็ดดีแล้วนี่นำหาอยู่
เพิ่นเฮ็ดดีสตูดิโอ อะ
นี่มองไว้ เดี๋ยวกวาดว่า
แล้วก็ค่อยจัดเขาล็อกมันสิมีที่ของเขาอยู่
วานไปใส่ โอ้ยแต่ตัวนี้นำหาอยู่
เด็กพวกอันซีนของซีนหยังเฮา ของซีน
<laughs> อันนี้เครื่องมือหากิน
เห็นแล้วว่ากูที่นอน
โอเค มันอยู่ในนี่ละ เพราะว่าเฮาก็เก็บเมียนไว้จังซี่เด้ อันนี้ก็ย้ายออกมา หม้องนี้ก็ ที่เฮ็ดโกดังก็สิได้ ขยับขยายเป็น ลานจอดรถในโอกาสต่อไปครับถ้าอยู่ดีมีแห้งนะ ก็เอาหินมาลงจัก 3-4 รถ หินลูกรังมาลงให้เพิ่นมาเกตให้ หน้าแล้งลูกค้าก็สิจอดได้หลาย ขอเพิ่นอยู่คือเก่าล่ะครับ คันเพิ่นบ่ทันได้เปลี่ยนมือก็คงจะ ใส่จอดรถอยู่โดนเติบ <laughs> ฝนตกบ่เซา ห้าวตากผ้าตัวนี้ ที่จริงนะว่าสิเอาออกมาไว้แดดแต่ว่าแดดบ่ทันได้มา ก็เลยซักตากไว้ในบ้าน ชั่วคราวซะก่อน หลังจากเขาที่เขาทางตัวห้าวตากผ้าตัวนี้คงจะ มาอยู่พี่ละครับแถวแถวกระท่อมมองแถวนี้แหละมันอาจจะอยู่แถวนี้ เพราะว่าต้องการตากแดด โอ้นี่สุดยอดเลย ขี้เมียงก็กินอยู่เด้อถ้าสีหนาปานใดก็กินเด้อ
ไม่ กินแล้วเนาะ
ครับก็ การอัปเดตย้ายของมื้อนี้ก็ คือสิเอา ไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณครับที่ติดตามขอบคุณที่ให้กำลังใจกัน
เครื่องมันหันออกเพราะยก
โอเคว่า
คนยกออกว่าไหว
มองนี่ครับ ต่ออีกจักหน่อย โต๊ะเข่านะจะมาไว้ตรงนี้ครับ คือเอามาวางจุดนี้ แต่ก่อนหน้านี้นะ มันจะเป็น ตู้กับข้าวเป็นที่เฮ็ดกับข้าวเมื่อกี้นี่ โต๊ะอยู่นี่ สิเอาโต๊ะสั้นวางข้าวมาใส่นี่แล้วก็ขนข้าวครับขนข้าวที่อยู่หน้า ทางหน้านั้นมาเก็บเรียงไว้แถวนี้ก่อนเอาผ้าคลุม บางที่อนาคต แถวนี้อาจจะเป็นห้องครับ เป็นห้องหนึ่งห้องเก็บของเก็บข้าว โอ้น้ำล้นแล้วยาย อันนี้ก็ว่าเบิ่งครัว
ไม่ปีเดียวนะเร็วๆ
เบิ่งครัวใหม่ของยายโต
โอ้เร็วอยู่สั่น
ย้ายเรามา หลังจากที่สร้างเพิ่นเฮ็ดแผ่นติดแผ่นเกล็ดนี่ให้เรียบร้อยแล้ว มีที่วางหม้อวางหยังให้เรียบร้อย หลายหม่องอยู่ นี่อันนี้เฉพาะตู้มาม่านี่ เอาเตา มาตั้งไว้ให้นี่ แล้วก็ มีที่ ล้างถ้วยล้างชามอยู่นี่ พอดักลงนี่
บ่มีว่า
ตู้กับข้าวพร้อมตู้วางแก้ววางถ้วยครับ
เนาะ เฮียน หลังนี่ประกาศได้เลยว่าเฮ็ดสองคนตัว
<laughs> อันนี้น้ำ
บ่ใช่ไปเว้าขึ้นไก่เด้
เป็นน้ำ
บ่แม่นอันนั้นถือว่าเจ้าของเฮียนว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดให้หมดบ่มีว่าไว้บ่เฮ็ดดอกอันนั้นอันนี้
ในโซนของน้ำกิน นะครับ เนี่ย
มีแต่สิเสริมไปหนา
ก็คือต่อไปนี่สิบ่ได้ซื้อบ่ซื้อน้ำกรองแล้วครับบ่ซื้อน้ำขวด แต่ว่าก็สิเอามาไว้อยู่ซุ่มซื้อเป็นแพ็คเอามาไว้ท่า ต้อนรับลูกค้าให้ลูกค้าใส่ตู้เย็นน้อยไว้ แต่ว่าส่วนไทบ้านเนี่ยน่าจะมากินน้ำกรองนี่ครับ ก็คือกล่องอยู่6 7 8 9เนาะ เป็น9 9ใส่ครับ9 in 1ครับ <laughs> อันนี้จะต่อพ่วงกันเลย ก็คือกล่องเบิดนี่ที่กล่องไปออกตัวเดียว9 in 1น้ำก็มาพักไว้ ถัง เพื่อว่าจะได้เฮ็ดกับข้าว เฮาก็สิบ่ได้ รับสารได้รับอันตรายจากสารคลอรีนโดยตรง ข้างหลังครับก็จัดเข้าใกล้จะเข้าที่แล้ว ใกล้จะเข้าที่ไผที่มัน นี่เป็นห้าวตากผ้าครับมานี่ ตัวนี้ห้าวตากผ้า สั้นที่หนึ่ง ห้าวตากผ้ายาวไปพุ่นครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นห้าวตากผ้าสั้นที่สอง ตัวนี้ ยาวไปพุ่นคือกัน โอเคครับ น่าติ ใส่ซอยพื้นที่นี้ได้เป็นประโยชน์ที่สุด เอาจะยินเสียงลานไอ้เมื่อกี้นี่บนตื่นบ่วะ คนไปเตย ห้องไปเตย แม่เพิ่นไปเบิ่งผาอยู่ข้างนอก หลานนอนเพราะตอนนี้มันเป็นตอนบ่าย เพิ่นเฮ็ดไอ้มาลัย เป็นริบบิ้นมาลัย เฮ็ดเป็นร้อยร้อยละ เพราะ ว่า มี ได้เงินซื้อขนม ถ้าเขาที่ดีๆก็คงจะ น่าอยู่ครับก็คงจะ โอเคอยู่มันลึงๆแล้ว
ตัวนี้เป็นที่
ห้อยหม้อ ก็คือจะ เอา นี่ครับ เปลี่ยนระยะเลย แล้วก็ชั้นที่สอง
อันน้อยๆนึงไปเนาะ
ชั้นที่สองก็ห้อยคือกัน
กูนั่งสงสัยอยู่เดี๋ยวนี้ใจกูอยู่ มันใหญ่กว่ากูเนาะเห็น
นี่ครับ ห้อยหม้อได้ เป็นตำร้านค้าเลยบัดนี้ ห้อยหม้อห้อยเครื่องครัว ให้ยายตัว เก็บซ่อน ตู้แก้ว แก้วกาแฟนี่หลายเป็นพิเศษ เพราะว่ามันเป็นแก้วแถม แก้วแถมจากกาแฟล่ะครับ ซื้อกาแฟซองหนึ่งมันก็แถมแก้วใบหนึ่ง แต่ว่ากินกาแฟคักเติบอยู่ อันนี้เอาไปแบ่งให้เพิ่นใส่น้ำลายเติบแล้วเด้ครับนี่
บ่แล้วเดี๋ยวบอกมันอย่างนี้
กินน้ำมันใส่กาแฟใส่
เอาแต่ว่า
เอิ้นเพิ่มมา
อันนี้เป็นครัวของยายตัว เปิดเผยครัวยายตัว
เอาเสื้อหน่อยออกมา
เอาแก๊ส
อันไหนที่เอา
เฮ็ดกับข้าว
แม่น อันเอามาไป
ครับ ถ้าบ่มาเล่นนำ
เดี๋ยวมันบ่มีหม่องไป
ครับ ก็สำหรับคลิปมื้อนี้ก็คงสิจบไว้แค่นี้ก่อน ขอเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตสู่เบิ่ง
อันนั้นก็สิทาให้
อันนั้นก็เดี๋ยว
ดำหน้าแล้ว
สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ